วันนี้ซินดี้อยู่ที่ร้านขายกระถางต้นไม้และเครื่องปั้นดินเผาราคาน่ารักแถวปากเกร็ดเรื่องก็มีอยู่ว่ากระถางต้นไม้อายุ 30 ปีที่หน้าบ้านแนทโทรมสุดๆ แล้วก็มีรอยแตกร้าวด้วย และด้วยความที่บ้านคุณเขาเป็นธีมมินิมอลจะมาหากระถางต้นไม้ทั่วๆไปก็คงไม่ได้ แล้วคือกระถางต้นไม้ใบใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าซื้อในที่ทั่วๆไปรับรอง 700-800 แน่นอน ภารกิจตามหากระถางต้นไม้สีอิฐแบบมินิมอลก็เลยเกิดขึ้นเราคือตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มาเพราะเขามีแบบให้เลือกเยอะมากแล้วราคาคือน่ารักสุดๆและเขาไม่ได้มีขายแค่กระถางต้นไม้นะเขายังมีเครื่องปั้นดินเผาสวยๆให้เลือกเยอะมาก ถ้าเกิดใครที่กำลังจัดสวนอยู่เราว่าที่นี่คุ้มค่าแก่การขับรถมามากๆร้านนี้ชื่อแสงเจริญดินเผาอยู่แถวปากเกร็ดสามารถ search ใน Google หาข้อมูลของเขาได้ ขอกลับมาเข้าเรื่องต้นไม้บ้างจริงๆ เราไม่ได้เป็นคนรักต้นไม้หรือว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรเลยนะ แต่ว่าต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่หน้าบ้านน่ะเป็นต้นไม้ในความทรงจำของแนทเขาเป็นต้นไม้ของคุณยายแนทที่เสียไปแล้วปลูกเอาไว้เราก็ได้รดน้ำด้วยกันตั้งแต่ตอนแนทเด็กๆเจอ story แบบนี้ปลูกเป็นหรือไม่เป็นก็ต้องทุ่มสุดตัวแล้วล่ะตอนนี้ถามมาเหอะว่าต้นนี้ชอบดินแบบไหนชอบน้ำเท่าไหร่ตอบได้หมดจ้ะก็เลยได้ตกผลึกว่าถ้าเราตั้งใจฝึกฝนและทุ่มลงไปให้สุดตัวยังไงก็ต้องรอดแหละนี่พูดเรื่องต้นไม้จริงๆนะ